ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับในครั้งนี้เพราะว่าสปอนเซอร์เขา request มาให้กินหมึกช็อตให้ดูครับ เอา ดู ยอก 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 สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับในช่องSARUNพันกว่าเรื่อง Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่ นี่ ลานโพนาเกลือ นี้เราจะไปกินอะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยของสดมากในพัทยาไป
ไข่แมงดาไม่จับพี่ดูก่อนได้นะคะ เป็นตัวพร้อมยำได้เลยค่ะ ไข่แมงดานะจ๊ะได้มีน้ำจิ้มไหมชิมได้
สามห้าสองสี่สี่ร้อย
ภารกิจตามหาหมึกช็อตนะครับ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ มาครับ เราเจอเป้าหมายของเราครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับหมึกช็อต นี่ สิบช็อต
มาละ
มาแล้วครับตัวแรก นี่ หมึกช็อตครั้งแรกครับ SARUNพันกว่าเรื่อง Channel มา เอาคำแรก ยอก อื้อหือ อื้อหือ โคตรสดกรึบกรึบ มาตัวที่สอง ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับในครั้งนี้เพราะว่าสปอนเซอร์เขา request มาให้กินหมึกช็อตให้ดูครับ เอา ดู ยอก กรึบมาก สดมากครับ หวาน
มันเป็นแบบไหน
เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดบางโพบางโพ บางโพ ลานโพ บาง ลานโพลานโพ เดินเข้ามาหลังตลาดครับ มีทั้งซาซิมิมีทั้งหมึกช็อตนะครับ นะต้องมาลองชิมกัน นี่วันที่สาม โอ้ ตัวใหญ่ๆ เอา อื้อหือ น้ำจิ้มเขาก็เด็ดอ่ะ อือหือ นี่ดู ดู อือหือ สดจริง
กินไปแล้ว
อืม ครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่ สไตล์SARUNพันกว่าเรื่อง Channel นอกอย่างเดียว เอา อือหือ อืม สดจริงอ่ะ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ มันแบบว่าสดๆเนื้อมันจะเด้งๆกรึบๆครับ กรอบนุ่ม อร่อยครับน่าจะเพิ่งกินครั้งแรก เหมือนกัน เอาอีกตัวหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ของจริง ลานโพพัทยา มาตำกันได้ เอา นอก
像他们这样子，生吃这样子。
ครับ
จริงๆที่ ที่ขายกุ้งเขาก็บอกว่ามา
อื้อหือ
ถ่ายให้หนูด้วยนะ มันยำไปเลยเหรอ
ต้องหนวดก่อน ตัดต้องหนวดก่อน
ตรงหนวดเหรอ ตรงตาไหม
อืมตัดต้องหนวดมันหมดเลยอ่ะตรงตามันเลย อืม ตัดครึ่งหนวดอืม เออยกน้ำจิ้มตาม
ต้นไม่มีใครคอนเมนต์ ฝากกินด้วย ฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงครับ
อืม ดีเพื่อน
หมึกช็อต เป็นไงครับ กระดกด้วยกระดกด้วย เอากระดกด้วย บึ๊บ อือหือเป็นไง แซ่บ
หวานเนาะ